สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ ย้อนอดีต นางร้ายสายแซบ เปิดภาพหายาก เป้ย ปานวาด เคยเล่นละครพื้นบ้านมาก่อน หายหน้าหายตาไปจากจอทีวี ทำหน้าที่คุณแม่เต็มตัว และดูแลธุรกิจเสื้อผ้า เครื่องสำอาง สำหรับนางร้ายสุดแซ่บในตำนาน เป้ย ปานวาด แต่เมื่อไม่นานมานี้เป้ย ปานวาด ได้ comeback กลับมาในรอบ เก้า ปี ศาสตร์ความร้ายในละคร วานวาสนา ครองใจแฟนละครอย่างมากมาย และวันนี้เราจะพาทุกคนไปย้อนวันๆของสาวเป้ยกัน ซึ่งเชื่อว่าหลายคนอาจไม่รู้มาก่อนว่าครั้งหนึ่ง แม่ก็เคยเล่นละครพื้นบ้าน แนวจักรจักรวงวงมาก่อน โดยสาวเป้ยเริ่มเข้าวงการโดยประกวดดัชชี่เกิร์ลปี สองพันหนึ่ง ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสอง และมีผลงานละครกับทางช่องสาม ในเรื่องสุริยันจันทรารับบทเป็นมาลาตี นางเอก ซึ่งออกอากาศในปีพศ สองห้าสี่ห้า จะเป็นยังไงลองไปชมกัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ